มีใครเคยมีประสบการณ์ไม่ดีเกี่ยวกับการขูดหินปูนจนกลัวไม่กล้าขูดหินปูนอีกเลยบ้างไหมคะ ที่พูดเนี่ยไม่ใช่ประสบการณ์ตรงนะคะ แต่คนรอบตัวอ้ำ 90% ไม่ไปขูดหินปูนเพราะว่ากลัวหมอฟันและมีประสบการณ์ที่ไม่ดี แล้วนี่ก็เข้าสู่เดือนที่ 6 ของปีแล้วนะคะ ซึ่งเป็นระยะเวลาที่ควรจะไปขูดหินปูน และอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะอ้ำกินของหวานของคาวบ่อยมากๆ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดคราบพลัคได้ง่าย วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์พิกัดคลินิกที่อ้ำไปขูดหินปูน แล้วคุณหมอเขามือเบามากๆ คือนอนชิลๆไม่เจ็บไม่แสบไม่ปวดเลยค่ะ
ที่นี่ก็คือคลินิกครอบครัวฟันดีสาขาเซ็นทรัลระยองชั้น 2 แถมที่นี่เขายังใช้สิทธิประกันสังคมเบิกได้ 900 บาทต่อปี
ไม่ว่าจะเป็นอุดฟันขูดหินปูนถอนฟันหรือว่าผ่าฟันคุด
ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็เบิกได้
โดยที่ไม่ต้องสำรองจ่ายเลยค่ะวันนี้นอกจากจะมาขูดหินปูนแล้วอ้ำก็มาฟอกสีฟันด้วย มีทำคลิปแยกไว้แล้วนะคะ ทุกคนตามไปดูได้ จะบอกว่าคุณหมอที่นี่ให้คำปรึกษาดีมากๆเลยค่ะ คือเรียกได้ว่าเป็นคุณหมอที่จริงใจอะทุกคน คือมาที่นี่อ้ำประทับใจมากๆจนอยากจะมาบอกต่อเพื่อนๆค่ะ หลังขูดหินปูนเสร็จบอกเลยว่าโล่งปากแล้วก็สบายปากมากค่ะ รู้งี้มาทำซะตั้งนานแล้วก็ดี